กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดี FC ทุกท่านภายในประเทศต่างประเทศพี่น้องพบพ้อกับซองชะนีป่าพี่น้องเอ้ย เมื่อนี้เฮามาเฮือนอีกหลังหนึ่งเนาะเฮือนเขาเจ้าสิอยู่บ้านนาจานเมืองสองคอนแขวงสะหวันนะเขตเนาะ แบบว่าเฮาเห็นในคลิปน้องนัดเนาะ มีแม่ลูกสี่พี่น้องแม่ลูกสี่ครอบครัวเพิ่นก็สิน่าสงสารสงสารอีกครอบครัวหนึ่งเนาะที่ว่าเฮาแบบ <coughs> เพิ่นขอให้เฮามาซอยเหลือ มาถ่ายเพิ่นเบิ่งก็จักสิได้ส่ำใดเนาะก็แล้วแต่ว่า FC หรือว่าผู้ใดแบบ ที่เมตตาครอบครัวเพิ่นแหละมาเบิ่งมาชมนำกันพี่น้อง ปาติโท หลังจาก <laughs> ได้ผ้าห่มจากน้องนัดพี่น้อง กะตอนนี้ก็ยังบ่ได้เก็บผ้าห่มเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> พากันแบกผ้าห่มว่าสั่นเลย ป้าแต่ใส่สุดแจกแขนยอกแขนยาวก็คือของไผของมันคืองามแท้ พูนอุ้ย อันนั้นซื้อน้องกล้องเด้อพี่น้อง
สบายดีลูก
สบายดี
สบายดี
สิแสงแดดแน่เด้อพี่น้อง อันนี้น้องโก้
สบายดีใกล้ๆ
น้องก้า อันนี้น้องกิฟซ่า อันนี้น้องกล้องพี่น้อง
สบายดีลูก
สบายดีป้าลุงมา
พี่พี่เรียกมาเบิ่งงามๆพี่
กาจี
โอ้ โอ้ยคำดีใจบ่ลูก ป้าไปตับสั่งให้พี่น้องเอ้ยผม
ดีใจเถอะลูก
อันนี้เป็นผ้าห่มเพิ่นแม่นบ่
เออผ้าห่มเพิ่นเพิ่นบ่ให้
เพิ่นบ่ให้ไผแบกแบกหวนอยู่พี่น้องเอ้ยนักว่าเพิ่นว่าเพิ่นนักเพิ่นว่า
ใส่หัว
ยังเอาลงมาอยู่
พอเอาขึ้นนั่นน่ะเออ
ไปจับของเพิ่น
บ่ให้ไผจับพี่น้องเอ้ยอันนั้นคือผ้าห่มเพิ่น
งามบ่
โอ้ยเอาผ้าห่มตั้งไว้
ตั้งไข่บ่ให้กินนม
โอ้
ตั้งไข่บ่ให้กินนม
อย่าดื้อลูก
ผมสิขาดก่อนแล้วเนาะ โอ้ยอีลอยคือใส่สุดงามแท้ลูกอ้า อีลอย
นี่ก็เป็นมาบายดีไว้บายดีไว้
บายดีถูซา
ยิ้มงามลูกยิ้มงาม
สบายดีงามนะ
อ้าว
สบายดีไหมดูหา
เพิ่นได้เสื้องามพี่น้องเอ้ย
สบายดีใหม่ด้วยลูกล่ะ
สบายดี
ผู้ผู้ แต่ละคนก็ซื้อแบบว่าคือเจ้าของคักเนาะ คือของไผของมันพี่น้องเอ้ย
คือขนาดเลย
ป้าแต่ผู้นั้นแข่งซื้อคือคักผู้ คนแห่งคือผู้ผู้ผู้
บายดีด้วยลูกเอ้า
อันนี้ตะกี้นะเพิ่นสิอ้วนได้เนี่ยเฮาเห็นนะเนาะ เฮาเห็นนะอ้วนกว่านี้แล้วเพิ่นมีน้องแล้วเพิ่นสิหยอดๆจังหน่อย หัวลูกเรามีแต่ผู้หัวงามๆเนาะ เออ บ่ได้หัวเปใด หัวป่อมๆ
แต่ยังน้อยเขาก็ยันหัวขี้ลายบัดเขาตีงทิ้งได้เขาเสี่ยงดี
เอ
บ่ได้เฮ็ดหยังแต่เขาดอกเขาเขียนเองเขา
มีแต่หัวผู้งามๆ
อย่าดื้อลูกอย่าดื้ออย่าดื้ออย่าดื้อ
นี่แหละพี่น้องลูกเพิ่นกันนี่นะนี่สี่คนนี่
อย่าดื้อ เบิ่งแน่นะลูก
นี่เบิ่งในกล้องนะเบิ่งกล้องลูกหละ
เบิ่งแน่นะ ตาตูดถ่ายนั่นลูกตาถ่ายนะลูก
ได้สุดพละสุดละสุดได้ผ้าห่มพละพื้นพี่น้องเอ้ย นี่แหละเป็นครอบครัวเพิ่นพี่น้องเฮือนซ่านเพิ่นกันนี่แหละ ทางเทิงกับมันบ่แม่นว่าไม้เด้อพี่น้อง
โอ้ยจักมันสิไปอยู่ไสแล้ว
<coughs> มันเป็นไม้วิกพี่น้องเพิ่นเอามามุงทางเทิงแล้วมันปวก มันอิหยังก็มอดกินเนาะ มอดกินแหละมันคุเบิด
นอนนำกันบ่สุคนบ่เรืออะไร
ให้โก้กับก้าให้หาหม่องนอนใหม่
มันบ่มีหม่องนอนบ่ โอ้ที่ว่าล้างบักใหญ่ก็จริงพี่น้อง มันหาบ่อนนอนบ่ได้คือแบบว่ามอดกินแหละมอดคูเขาหูเขาตาพี่น้องเอ้ย โอ้ยแนวนี่ฮะละปลุกตูบอยู่คะแนนนี่นะ
ว่า
ปลุกตูบอยู่ไหมโลดคันมอดกินขนาดนั้นมันนอนบ่ได้มันบ่มีบ่อนนอน
บ่มีหม่องนอนนี่
สิไปนอนในไส มอดเขาหูเขาตาลูกเต้าแล้วว่านอนยังกลางคืนโอ้ยตายแหละตายแหละพี่น้องเอ้ย น่าสงสารเนาะ
อยู่กับ
มะ มางออกซะ มอดน่ะมันเหี่ยจะคือห้ำนั่นแหละพี่น้องห้ำ มันคูลงเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยมันกัดมันคูเนาะ พ่อเพิ่นก็บ่ได้ว่าขี้ข้านหยังได้พี่น้องเอ้ยทำมาหากินคือว่าเฮ็ดยามนี่ก็ปลูกพังเนาะหากะปลูกหมักโพดบ่ เพิ่นหากะปลูกหมักโพดพี่น้อง ผู้และปลูกอยู่ลุ่มผู้สวนเพิ่นอยู่ลุ่มผู้ เพิ่นก็เฮ็ดเตา เตาก็ไปตัดไม้ก็เลื่อยมือ เลื่อยมือเปลี่ยนกันตัดกับลูกชาย ตัดได้แต่ผู้เดียวตัดไม้ก็ได้ เลื่อยมือเพื่อสิเต็มรถไถพี่น้องเอ้ย มันบ่แม่นห้องง่ายเลย เห็นแต่น้องนัดมาถ่ายเฮาก็เลยมาถ่ายนำน้องนัดเนาะ เฮาเห็นว่าเฮาก็เลยน่าสงสารน่าสงสารเพิ่น ไผผ้าก็บ่มีดอกพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเพิ่นปลูกอยู่ตรงไร่ตรงนา ไผผ้าก็ยังบ่มี นี่แหละผู้เป็นพ่อก็ได้ ผู้เป็นพ่อเป็นแม่แต่ว่าเพิ่นมีลูกอยู่4คน เพิ่นก็พ่อแล้วแหละว่าซั่นพี่น้อง
แต่ห้องบ่ได้อยากได้หลายดอก
เพิ่นอยากได้ผู้หญิงเพิ่นว่าออกมาก็มีแต่ผู้ชาย คันแบบว่าคือว่าแหละเนาะคันอยู่ในท้องก็คันสิเอาออกก็แพงเนาะ
ว้ายไปจะไปเขาอยากมาอยู่นำ
แม่น เฮาก็แพงก็ฮักก็แพงคือว่าแหละเนาะ
นี่แต่จมซื่อๆแล้วจักมาอยู่นำยังดี ทุกข์ก็ทุกข์
พู้นแหล้วบัดลูกใหญ่พู้นแหล้วเผื่อเขาสิใหญ่เนาะจักยามใด
แห้งก็มีแต่บักเถิกครับ
แม่น จักยามใด
จักเล็ก
แล้วแต่บุญวาสนาเนาะบุญวาสนาไผมันได้พี่น้องเอ้ย
เทิกคูณก็มีได้เนาะครับ มีได้นี่นะ เป็นอยู่ป่านะว่ามีเห็นเสียกัน
บักฮามหนาวอยู่บ่ ฮะ
อ้าว
เออนอนยังขึ้นบักฮามตุ้มผมจักพื้นลูก
ก็นี่
ไปว่าได้ไหมลูก
พื้นเดียวบ่
หมอนี่
เอ
พื้นเดียวสองคน
ได้สิว่า
อพื้นเดียวสองคน
โดย
โอ
ทางนี้
้ พื้นเดียวสองคน
บัดนี้ก็ได้คนละพื้นบัด
มีสาดอยู่บ่บักฮาม
บ่ม
เด้ศาสตร์ก็ได้นี่
ี
สาด
ดำพื้นดำใดอะไรสองพื้น
สาดก็มีดำพื้นนี่ ปูนอนอยู่บ่สาดนี่
บ่
บ่ได้ปูนอนบักฮามนอนยังซะ
นอนถา
โอ้ยโอ้ย เป็นตาเพลงเจ้าเด้
ไปเบ้าใส่กล่องไปก็เลย
มาหามาเว้าใส่กล้องพี่ลูก
อ๋อลุก
ไปได้ไหมลูก
มาให้ป้าลุงเบิ่งดู
ว่าไปลุงพัง
กินนมน่ะ
มาให้ท่านผู้ชมพังว่าบักฮำนี่โอ
นอนขาเฮานั่น้นี่
บักฮำอายุจักปีแล้วนี่
2 ปีปลายค่ะลูก
2 ปีปลายบ่ลูก
2 ปีตาย
โอ้ย 2 ปีปลายสำน้องอเนยเนาะ
จำเลยนะ
โอ้สำอเนยนี่
สำคัญแล้ว เออ
เออ
เกิดอะไรเลี่ยกันเลย ให้ปลาลูกเบิ่งหน้าดีๆดู ผู้นี้ก็เกิดเดือน 6 เนาะ
โอ้ยหน้าตาเป็นตาสั่งอะไร
อันนี้ก็เกิดเดือน9
<laughs> ตาฮิบๆซะบังเนี่ย เออ <laughs> เป็นตาแพงเนาะพี่น้องเห็นก็ได้
ยิ้มหวานยิ้มหวานให้ปลาลุงบอกไว้ไว้
เออไปเยี่ยมใส่กล้อง
ยิ้มหวานให้ปลาลุงบอกไว้ไว้
มาเยี่ยมใส่กล้องให้ป้าลุงเบิ่งพี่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 พี
พี่ปลาลุง่พี่
กล้องดูพุ่น
นี่นี่นี่
นั่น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 
เออ
ยิ้มยิ้มแม่
ยิ้มดี
พูนยิ้มใส่พูน
ยิ้มยิ้มแขวเหียน
ยิ้มแขวเย็นๆนะ
เป็นตาแพงพี่น้องเอ๋ย อันนี้น้องกล้องพี่น้องเอ๋ย
สื่อเพิ่นกับน้องกล้องพี่น้องเอ้ย
น้องกล้องที่น่ารัก
อันนี้ลื่นน้องอเนยบ่กี่เดือนเองนะนี่พี่น้องเอ้ย
3 เดือน
ลื่นน้องอเนย3 เดือน เออแปลว่าบักห้ามกับ2 ปี 5แม่นบ่2 ปี 5 เดือนแม่นบ่ลูก อุ้
แม่นแต่ลูกบอกเพิ่นนะแม่ลูก
แม่นว่าแนวนี้ล่ะ
ย ตาสั่งเจ้าเด้
อันเต้นงามเต้นงาม
<coughs> ผ้าห่มพื้นนั่นนั่นเพิ่นจองพี่น้องนั่นน่ะที่ไปนอนทับไว้น่ะ
เต้นงามเบิ่งดูลูก เต้นงามเบิ่งดู
คือยันหมูเอาอันนั้นน่ะ
มาห้ามเต้นงามเต้นได้ลุกขึ้นดีๆลุกขึ้นเต้นงามไอ้ปักกระเด็น เก่งเก่ง
เต้นอีกลูกเต้นอีกลูกพอลุงกำลังติดใจ
เต้น
<laughs>
เลยเต้นอีกเต้นอีก
ไว้ไว้พูดปิ่นหน้าไปพุ่น
แนมเป็นหน้าป้าปลาลุงเลยเต้นได้ไหม
ปิ่น
ยิ้มภาพยิ้มภาพ
เต้นงามไปปะลุง นบนบเต้นแล้วแล้วนบใช่ไหมลูก พูนนบใส่กล้องพุ่นลูก
นี่โนแบบนี้ขอบใจเด้อนี่
ขอบใจเด้อ
ขอบใจเด้อ
เอ้
ใจเด้อ
โอ้ย ผู้ถือกล้องก็ยิ้มบ่ฮุบพี่น้องยิ้มนำยิ้มนำจะแม่นเป็นตาซังแท้เด้
สร้างอลี
พ่อนก็เป็นพ่อนงาม
สงสารเนาะพี่น้องเนาะสงสารเด็กน้อยโอ้ยแต่บ่ฮู้ภาษาหยัง คือแบบว่าไผแบบว่ามีจิตใจศรัทธาเนาะอยากช่วยเหลือครอบครัวเพิ่น เฮาก็ขอเป็นสะพานบุญให้เพิ่นก็ได้หรือว่าน้องนาด หรือว่าติดต่อมาทางน้องนาดก็ได้ชะนีป่าก็ได้เด้อพี่น้องเอ้ย
แทงน้องดู
ช่วยเหลือครอบครัวเพิ่น
แทงนางดู
สงสารเด็กน้อยตาดำๆเลยพี่น้องเอ้ย
จ้า
<coughs> เพื่อว่าสิใหญ่
ตาก็ได้บอดน้ำบูเบา ตาก็ได้บอดเรา
งามงาเป้จำสิยุบแล้วเสียจน
มาห้ามอย่าไปหาย่างบักหญ้าแปรเด้อ
เออ
อยู่เทิงเฮือน
โดย โดยไหม เออโดย
โอ้ยบอกแนวใดก็โดย บักห้ามอย่าลงมานั่งแถวนี้เด้อนี่เด้อ
โดย
คันนั่งแถวนี้มันสิเปื้อนเสื้อบักห้ามน่ะเด้อ จะสั่งเนาะ อุ้ย
ยังติดตาม
คอยละลงหักน้องกล้องล่ะพี่น้องเอ้ยมานี่ น้องกล้องจะมาเป็นตาสั่งแท้
ก็เป็นกระหมู
แต่เก่าคือบ่เห็นว่าวเนาะเห็นกันเห็นนั่งหน้าโบสถ์อยู่
หนานิ่งๆอะไรก็เลยสิว่าบ่เก่ง
มื้อนี้เพิ่นได้ผ้าห่มหะเด้นั่นๆๆๆดีใจแฮงนั่นง้างขึ้นอีกแล้วนั่นน่ะ
ใจ ดีใจมันได้ผ้าห่มกับสูตร
นะ โอ้ย
บักลา
เอามาให้ข่อยข่อยจะเอาเมื่อนะ
บ่อันมีเสื้อแขนยาวอยู่บ่นี่ มีเสื้อแขนยาวอยู่บ่บักฮาม
เขามีเสือกันยาวร้ายอยู่บ่
บ่กล้า บักฮามมีเสื้อแขนยาวอยู่บ่โอ้ยบักฮามบ่ได้ใส่เสื้อแขนยาวเลยบ่
โดย
โอ้ยพี่น้องเอ้ย ขนาดเฮาผู้ใส่เสื้อแขนยาวเฮาก็ยังหนาวเนาะ
บอกกันนะแม่ลูก บ่มีค่ะลูก
อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด
บอกใส่กล้องนะ
แม่
อันนี้ก็เป็นครอบครัวหนึ่งพี่น้องเอ้ยที่น่าสงสารเด้อพี่น้องเด้อ
โต โตมาดิ
มากไม่มีเวียดูเอาเวีย
<coughs>
เรียกไว้ด้วย อืม
เฮ็ดไว้บักฮาม
เด้ของเจ้าน่ะพาน้องฮิตกับพี่นั่นเลยดิ นั่งสิเนี่ย
บ่ฮีดบ่ฮีดบ่ฮีด
พระเจ้ายีดให้เบิ่ง
นี่ผู้เป็นแม่อันนั้นก็ผู้เป็นพ่อพี่น้องเอ้ย
จังเนี่ย อย่าเฮ็ด
ผู้เป็นแม่เนี่ยอายุจักปีเลย
30
30ผู้เป็นพ่อเด้
อย่าเงียงแล้วนี่
34
อย่าเงียง
30 34
พ่อมันจะออกมา เด้นี่ ฮะ เนี่ย
เออลูก หาพ่อ
คลิปนี้ก็สิขออำลาพาจากเด้อพี่น้องเด้อพบพ้อกันคลิปต่อไปเด้อผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยเนาะบางสิ่งบางอย่างก็ได้
เอาขาอะไรหายแล้ว
เฮาก็สิได้กล่าวคำว่าสบายดีพี่น้อง
สบายดีลูกสบายดี
สบายดี
สบายดีเนี่ยลูกหล่ะ
สบายดี
สบายดีแบบเอาเรียนนึงลูก
อีกวันหนึง
ยิ้มงามยิ้มงาม
เออ
ยิ้มยิ้มยิ้ม
ยิ้มยิ้มอันนี้ยิ้มยิ้ม
ทุ
ถือ
โอ้ย